พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ค่ะ ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะคะ วันนี้ครูแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่สามารถใช้บันไดที่บ้านนะคะ ง่ายๆเลยเป็นท่าออกกำลังกายที่เป็นได้ทั้ง cardio ด้วย แล้วก็เป็นทั้ง weight training ได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่ว่ารับรองว่าได้ผลเหนื่อย แล้วก็ได้ออกแรงแน่นอนค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ หาบันไดที่บ้านเลย หรือว่าถ้าเกิดที่บ้านใครมี step ได้ยิ่งดีนะคะ วันนี้แคทก็จะใช้ step แบบนี้เนาะอันดับแรกนะคะคือจะเป็นท่า warm up ค่ะ คือเดินขึ้นแล้วก็เดินลงแบบนี้ง่าย ๆเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่าดูถูก step นะ เพราะว่าการที่เราก้าวขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันเทียบเท่ากับการที่เราเดินขึ้นบันไดหนึ่งขั้นเลยนะคะ แต่อาจจะเหนื่อยน้อยกว่านิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ ท่า warm up นะคะ คือเดินขึ้นเดินลงนะคะ ทั้งหมด สามสิบ ครั้งค่ะ โอเค ไป
ครูแคท หญิงสาวตาโตมัดผมหางม้า รูปร่างได้สัดส่วน สวมเสื้อยืดสีเขียว มีโลโก้รูปตัว X สีขาวขนาดใหญ่ตรงกลางเสื้อ กางเกงผ้ายืดสีดำ มีลวดลายหลากสี นาฬิกาข้อมือที่แขนข้างซ้าย และรองเท้าผ้าใบสีชมพู เธอยืนอยู่หน้าสเต็ป ก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปบนสเต็ป ก้าวเท้าขวาตามไป พร้อมแกว่งแขนไปด้วย และก้าวเท้าซ้ายลงมาที่พื้น ก้าวเท้าขวาตามลงมาที่พื้น พร้อมแกว่งแขนไปด้วย โลโก้ขอขยับ X ที่มุมซ้ายล่างของจอ ข้อความออกกำลังกายโดยใช้ขั้นบันได ครูแคทเดินขึ้นลงสเต็ป โดยก้าวเท้าซ้ายก่อนและเท้าขวาตามไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือจะเป็นท่าก้าวขึ้น step นะคะ แล้วก็ลงไป squat ค่ะ ขอทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ก็ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ลงนะคะ ลงไป squat นับเป็นหนึ่งนะคะ สิบ ครั้งไป
ครูแคทยืนอยู่หน้าสเต็ป โดยให้เท้าห่างกันเท่าช่วงสะโพก เธอก้าวเท้าขวาขึ้นไปบนสเต็ป ก้าวเท้าซ้ายตามไป ก้าวเท้าขวาลงมาที่พื้น ก้าวเท้าซ้ายตามลงมา กำมือทั้งสองข้าง ยกแขนขึ้นมาคล้ายท่าตั้งการ์ด และย่อตัวลง ดันสะโพกไปด้านหลัง หัวเข่างอไปด้านหน้าเล็กน้อย และยืดตัวขึ้นมายืนตรง เธอเดินขึ้นสเต็ป เดินลงสเต็ป และทำท่าสควอช ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง
ต่อไปนะคะก็จะเป็นท่าก้าวขึ้น step นะคะ แล้วก็เป็นท่า backward lunge นะคะ ขอทำสองข้างนะคะ รวมทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ ทำพร้อมกันเลย ก้าวขึ้นนะคะ จากนั้นก้าวลง แล้วก็ backward lunge แบบนี้ หนึ่งนะคะ ขึ้นไปค่ะ สลับขานะ สอง
ครูแคทยืนอยู่หน้าสเต็ป เธอก้าวเท้าขวาขึ้นไปบนสเต็ป ก้าวเท้าซ้ายตามไป ก้าวเท้าขวาลงมาที่พื้น และก้าวเท้าซ้ายไปที่พื้นด้านหลังให้สุด ย่อตัวลงไป พร้อมยกแขนซ้ายขึ้นมาเกือบชิดอก และยืดตัวขึ้นมายืนตรง ต่อมาก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปบนสเต็ป ก้าวเท้าขวาตามไป ก้าวเท้าซ้ายลงมาที่พื้น และก้าวเท้าขวาไปที่พื้นด้านหลังให้สุด ย่อตัวลงไป พร้อมยกแขนขวาขึ้นมาเกือบชิดอก และยืดตัวขึ้นมายืนตรง
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อีกท่าหนึ่งก็คือจะเป็นท่าก้าวขึ้น step แล้วก็ลงมา plank นะคะ ขอทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ ทำพร้อมกันเลยค่ะ ไป
ครูแคทก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปบนสเต็ป ก้าวเท้าขวาตามไป ก้าวเท้าซ้ายลงมาที่พื้น ก้าวเท้าขวาลงตาม และใช้มือทั้งสองข้างค้ำไว้ที่สเต็ป ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหลังให้สุด และก้มตัวลงไป ก้าวเท้าขวาตามไปด้านหลัง และก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า ก้าวเท้าขวาตามมา พร้อมลุกขึ้นยืนตรง ก้าวเท้าขวาขึ้นไปบนสเต็ป ก้าวเท้าซ้ายตามไป ก้าวเท้าขวาลงมาที่พื้น ก้าวเท้าซ้ายลงตาม และใช้มือทั้งสองข้างค้ำไว้ที่สเต็ป ก้าวเท้าขวาไปด้านหลังให้สุด และก้มตัวลงไป ก้าวเท้าซ้ายตามไปด้านหลัง และก้าวเท้าขวามาด้านหน้า ก้าวเท้าซ้ายตามมา พร้อมลุกขึ้นยืนตรง
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายนะคะ ง่ายๆที่บ้านนะคะ โดยใช้ step หรือว่าขั้นบันไดนะคะ ก็ครูแคทแนะนำให้ทำทุกท่าที่สาธิตมาให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ สามถึงสี่ เซต แนะนำให้ทำประมาณสัก สอง ครั้งต่ออ่า สองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่าทุกๆ ครั้งที่เราก้าวขึ้น step ก็คือเทียบเท่ากับการที่เราก้าวขึ้นบันไดหนึ่งขั้นเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือไร้แรงกระแทกด้วย แล้วก็นอกจากจะเป็นการทำ weight training แล้วก็ยังเป็น cardio ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ